โอเคคุณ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  คุณมดเหรอ <laughs> โอเค คุณมดหรือคุณแมวลุงพูดติดปากนะคุณมดคุณแมวหลังๆมานี่นะครับ <laughs> ลุงครับ ครับผม น้ำตาลขึ้นมาตั้ง ร้อยสามสิบ นี่ มันเป็นเบาหวานหรือยังครับ ต้องกินยาหรือยังครับ <laughs> มาถามลุงถ้ากินยาหรือยังนะลุงปฏิเสธยาทันทีนะครับ ลองฟังให้ดีครับท่านเรื่องนี้นะฮะ ก่อนหน้านู้นนะครับนับจากวันนี้ถอยหลังไปประมาณยี่สิบปี นับจากวันนี้ถอยหลังไปประมาณยี่สิบปียี่สิบห้าปี ก่อนที่คนไข้ จะได้รับคำว่าคนไข้ เป็นเบาหวานแล้ว น้ำตาลต้องอยู่ในระดับหนึ่งร้อยห้าสิบ ตามเครื่องมือวัดของเขา โดยลุงก็ไม่ทราบว่าเขาใช้เกณฑ์อะไรในการที่บอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ โอเคไหมแปลว่าระหว่างหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนะมันอยู่ในเกณฑ์เนี่ยเขาบอกว่ายังยังใช้ได้อยู่ปกติอยู่ มาถึงทุกวันนี้นะครับ ระดับน้ำตาลเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบเขาบอกว่าเป็นเบาหวานแล้ว แปลว่าดูสิแกประยะห่างมันมันจะลดไปอีกทีหนึ่ง มันก็แปลว่ามาเพิ่มลูกค้า งงไหมครับเพิ่มลูกค้า ในวงกว้างไปทีเพื่อขายอะไร ขายอินซูลินขายยา โอเคไหมครับดูสิครับ ดูสิครับดูกับเขาสิครับ มันไม่ยุติธรรมกับมนุษย์เราเลยนะครับครับ ไอ้เบาหวานเสร็จแล้วก็ โหมโรงว่าคนนั้นที่เป็นเบาหวานหนึ่ง นะตาจะบอดนั่นเห็นไหมไปนู่นเลย นะสองไตจะพังเอาเข้าไปเลย เอาสามแข้งขาเน่าเปื่อยเป็นแผลและรักษาไม่หาย แค่นี้ชาวบ้านชาวโลกก็วุ่นวายแล้วครับผม ถ้าน้ำตาลขึ้นเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็ไปหาเขาหาเขาหาเขาพอเวลาได้แค่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเขาขีดเส้นแล้ว ว่าเป็นเบาหวานก็ต้องไปบริโภคภายใต้เงื่อนไขของเขา control ทั้งหมดจบเลย ความจริงครับท่านที่นะครับ ในเรื่องของร่างกายเราเนี่ยครับนะ อ้าวลุงก็เพลิน <laughs> ความจริง ร่างกายของเราเนี่ยครับ มันเผาไหม้เผาผลาญด้วยอัตโนมัติของมันเองอยู่แล้วโดยการงับอากาศเข้าไปเนี่ยเปิดเข้าไปให้ภายในร่างกายมันมีความร้อนธาตุไฟเนี่ยมันจะเผาผลาญน้ำตาลน้ำมัน นะครับกลับมาเป็นเชื้อเพลิงใหม่ทีหนึ่งเห็นไหมครับเราใช้หลักธรรมชาติธรรมดาของเราเนี่ยก่อนครับ ซึ่งร่างกายเราแข็งแรงดีอยู่แล้วไม่ต้องไปวอรี่ โอเคใช้หลักนี้น่าจะโอเคมากกว่าครับหรือใครจะว่าไงลุงว่างั้นนะครับจบข่าวนะ